สวัสดีครับ พบกับรายการเสียงจากสื่ออาสา อปมชคุยข่าวนะครับ ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรืออปมชนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้มีผมธีรวัฒน์เส้งเล่งครับ
ค่ะ ดิฉันยาย่า ยานยาสวิไลค่ะ
ในส่วนของจังหวัดปัตตานีเองเนี่ยก็ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับ ท่านนิพันธ์บุญหลวงครับผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยนางประภาบุญหลวงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานี
ค่ะ
พร้อมด้วยอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือท่านวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีครับก็ได้มีการ
ค่ะ
จัดกิจกรรมภูษาถิ่นใต้พลิ้วไหวสไตล์ปัตตานีในงานแสดงสินค้า ศิลปวัฒนธรรมและงานประจำปีจังหวัดปัตตานีวิถีใหม่นะครับ
ค่ะ
ที่เวทีกลางของงานนั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้ว่า เมื่อเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ การจัดกิจกรรมดังกล่าวนะครับ เป็นการ บูรณาการความร่วมมือในการจัดกิจกรรมเดินแบบภูษาถิ่นใต้ ภูษาถิ่นใต้พลิ้วไหวสไตล์ปัตตานีเป็นการ
ค่ะ
ส่งเสริมการต่อยอดผ้าถิ่นใต้สร้างคุณค่าสร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์จากชุมชน
ค่ะ
โดยการนำนำ ผ้าจากชุมชนแต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอนะครับนำมา
ค่ะ
อ่านำมาทำเป็นเครื่องแต่งกาย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ นำไป สวมใส่ได้จริงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยนำ ผลผลิตจาก กลุ่ม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เกี่ยวกับการทอผ้าการ
ค่ะ ค่ะ
ทำผ้าต่างๆนะครับ ในจังหวัดปัตตานีเนี่ย มา มา มานำเสนอผ่านผ่านผ่านสายตาผ่านเวที
ค่ะ ค่ะซึ่งผ้าก็มีหลากหลายเนาะไม่เป็นจะเป็นผ้าทอ
ครับผม
ผ้าพิมพ์
ครับผม ใช่ครับ
ผ้าบาติก อะไรคือได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ได้หมดเลยครับในพื้นที่ เพราะว่าเอ่อเราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศภายในงานนี้จะมีการจำหน่ายเขาเรียกเป็นเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มต่างๆเนี่ยที่มีการทอผ้าที่พี่พี่ย่าบอกว่าผ้าทอผ้าพิมพ์ผ้าบาติกต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกประเภทเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะ มีการนำมาจำหน่ายด้วยในภายในงานเหมือนเป็นตลาดนัดเล็กๆน้อยๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บริเวณรอบๆเวทีกลาง
ค่ะ
แต่ว่าเอ่อ ช่วงโดยเฉพาะช่วงบรรยากาศช่วงหัวค่ำนิดนึงอาจจะมีฝนฟ้าลงมาบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้บรรยากาศตรงนั้นก็เลยเป็นไปด้วยความ อบอุ่นคึกคักกันเลยทีเดียวใน
ค่ะเพราะว่าต้องยืนใกล้กันนิด
ในบริเวณนั้นใช่ครับ
หนึ่ง <laughs>
จะเห็นจะเห็นสังเกตว่าโอ้พวกแต่ว่าส่วนก็คือส่วนใหญ่เนี่ยผู้พี่น้องประชาชนชาวปัตตานีก็ให้ความสนใจแล้วก็เอ่อคืออย่างน้อยเนี่ยเรามาชมมาแล้วก็มาเชียร์ให้กำลังใจกับ
ค่ะ ใช่ ใช่ ๆ
อย่างอย่างส่วนราชการก็จะเป็นในส่วนของมาส่วนมาให้กำลังใจมามามอบดอกไม้อ่ามามอบดอกไม้เป็นรางวัลให้
ค่ะ ใช่ๆเพราะว่าที่ ที่ ที่ทราบมามี
ครับ
อปท. มาร่วมหลายหลายหน่วยงานเลย
ครับผม อบทหลายแห่งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเอ่อกลุ่มต่างๆพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เรียกว่าหลายภาคส่วนเลยทีเดียวสถานศึกษาน้องๆนักเรียนก็ก็มาร่วมเดินแบบในในค่ำคืน
ค่ะ น่าจะเป็น
เมื่อวานด้วย
น่าจะเป็นครั้งแรกของจังหวัดปัตตานีหรือเปล่าคะที่รวมทุกภาคส่วนมาเดิน
ครับ ใช่ครับเป็นการแบบว่า
ค่ะ
เอ่อนำทุกภาคส่วนมาร่วมมามาร่วมกิจกรรมคือเป็นการเราเราเหมือนกับเป็นการว่าอ่านำเสนอ
ค่ะ ค่ะ
นำเสนอในส่วนของผ้าไทย
ค่ะ
ผ้าพื้นเมืองของจังหวัดปัตตานีซึ่ง
อืม
เราเชื่อได้ว่าครับเพราะว่าในหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศไทยเนี่ยก็จะมีผ้าพื้นถิ่นของแต่ละภาคแต่ละแต่ละท้องที่ก็จะแตกต่างกันไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนออ่าภาพความสวยงามของพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็พื้นที่จังหวัดปัตตานีเองเนี่ยในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ซึ่งสามารถที่จะนำไปต่อยอดแล้วก็เรียกว่าเรียกว่าอะไรเป็นเปิดตลาดการจำหน่ายจากจากในระดับพื้นที่สู่ระดับภาคแล้วก็ระดับประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ใช่